สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ย่ามีอะไรมานำเสนอ นี่ ขนมเปี๊ยะค่ะ อร่อยซอย8นะคะ อร่อยมากจริงๆของเขานะ ย่ากินทุกปีเลย ปีนี้ก็เป็นอันแรกเลยค่ะ ซื้อกินเองนะคะ ไม่มีใครซื้อให้ ซื้อกินเองค่ะ นี่ อันนี้ไส้ฟักไข่เค็ม ดูสิ อันใหญ่มากมายเลยนะคะเนี่ย นี่ 145 บาท ไม่แพงเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้างในเป็นยังไง อยากก็พยายามจังเลย ลุ้นลุ้นถุงก็เหนียวเหนียว โอ้โห นี่ข้างในหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ เราก็จะมาผ่ากัน จะมาดูซิว่าข้างในมันจะน่ากินแค่ไหน เนาะ มาดูกันว่าจะน่ากินสุดๆแค่ไหน กล้องก็โอ้ย คือทำบ่เป็น จะทำยังไงดี ฟักไข่เค็ม เดี๋ยวนะ ย่าใช้มือจับกล้องหรือก็ผู้จัดการย่าเขาก็บ่นว่ามันอะไรนะ มันสั่น ผู้จัดการลูกสาวนะคะไม่ใช่ใคร คุณลูกสาวค่ะ คุณลูกสาวเขาบ่น ว่าคลิปย่านะสั่นจนเขาเวียนหัว เนาะ ก็ ทำมันไป เดี๋ยว ย่าก็จะมาให้ดูเนาะ โอ้ยแล้วยังไงเนาะเดี๋ยวนะ นี่ค่ะย่าก็ตัดแล้วเนาะ มันก็จะประมาณนี้เดี๋ยวย่าก็จะ นี่ให้ดูแต่ละชิ้นนะ นี่ย่าก็จะชิมก่อนหนึ่งชิ้น ไข่เยอะมากเลยค่ะ ทุกปีอะนะ ไม่รู้ว่าปีนี้จะเป็นยังไงแต่ก็ เขาคงไม่ได้ อะไรล่ะ ไม่ทิ้งคุณค่าในตัวเองอะนะไม่ทำให้ตัวเองเสื่อมลง ย่าว่าอย่างนั้นเนาะอุ๊ยเอา ทำส้มกระจายค่ะทุกคน นี่ แล้วมันนุ่มมากเลยนะคะ เนี่ยนุ่มมากเลยดูสิข้างในน่ะมีไข่ ไข่ทั้งนั้นเลยค่ะไข่แดงนะคะ ไข่เค็มทั้งนั้นเลย สนใจไหมคะทุกคน มากินกับย่าเนาะ นี่ทุกคนย่าก็จะชิมเนาะ ว่ามันอร่อยแค่ไหนปีนี้เนาะ ปีนี้เป็นขนมเปี๊ยะชิ้นแรก เป็นอันแรกเลย คุณภาพไม่เปลี่ยน อร่อย สูตรนี้มาจากสิงห์บุรีเห็นเขาว่างั้นนะ หมอก็บอกให้ ย่าลดความอ้วนนะ แต่ย่าก็พยายามเติมเข้าไปอยู่เรื่อยๆ <laughs> มากินกับย่าได้นะทุกคนเนี่ยอร่อยจริงๆ ใครชอบมั่งไม่ก็ไม่รู้น่ะขนมเปี๊ยะ ย่าชอบ ตอนก่อนแพงมากเพราะว่า ซื้ออันนึงก็180 190นะเนี่ย แต่ทีเนี้ย เดี๋ยวนี้ ร้านส่งเขามาอยู่ใกล้ๆแล้ว น่าจะใช่เจ้าของ แบรนด์เขามาส่ง มาแยกสาขามาอยู่ตรงแถวบ้านย่าเนี่ย มันก็เลยซื้อได้ถูกแค่145 บาท แต่ถ้าซื้อร้านทั่วไปอันเนี้ยน่าจะประมาณ190น่าจะ190 บาท แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะน้ำลายไหลกันไปยกใหญ่ <laughs> ขอบคุณนะคะ ใครเข้ามาดูมาให้กำลังใจย่า ย่าก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย